ข้อต่อไปเรื่องวงกลมนะครับป.6 ครับเข้าม.1 ครับสอบเข้าม.1 นะครับฝึกกันไปเยอะๆครับ นะครับเดี๋ยวเรื่องต่อไปที่เป็นเรื่องของวงกลมเนี่ยครับจะเป็นเรื่องสมการ นะครับจะเป็น พื้นฐานในเรื่องของการแก้สมการล้วนๆเลย นะครับล้วนๆเลยนะครับก็ ถ้าฝึกตามกันไปแบบนี้นะครับรับรองว่าคล่องนะครับเหลือเวลาประมาณสัก2 เดือนได้ครับกว่าจะสอบ น่าจะสอบเดือนมีนานะสอบเข้าม.1 ครับ เรื่องวงกลมนี้นะครับข้อนี้ก็เป็นข้อเบสิกพื้นฐานเลย นะครับแต่อาศัยเรื่องสมการนิดหน่อยนะครับ วงกลมรัศมี R นะครับและ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีด้านยาวด้านละ n หน่วย นะครับวงกลมรัศมี R ก็ นะครับทั้งรูป ถ้าทั้งรูปวงกลมและรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีเส้นรอบรูปยาวเท่ากันนะครับ บ่งบอกถึงเส้นรอบรูปนะครับและสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีด้านละ n นะครับด้านละ n ก็ พื้น ถ้าเขาพูดถึงเส้นรอบรูปยาวเท่ากันนะ เส้นรอบรูปของรูปนี้นะครับก็คือ2 pi r ครับเส้นรอบรูปของรูปนี้ก็คือ n n จำได้แล้วให้ลูกชายทำผิดนะครับข้อนี้ พลาดเรื่องง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้น n บวกกัน4ตัว ก็คือ 4n ถูกไหมครับ n บวก n ได้ 2n 3n 4n เอาเลขที่อยู่ด้านหน้ามาบวกกันนะครับ นี่คือเส้นรอบรูป ยาวเท่ากันก็คือจับตรงนี้เท่ากัน คำว่ายาวเท่ากันหมายถึงว่า ค่าของเขานะครับจะเท่ากัน2ก้อนนี้ นะครับเห็นไหมครับ นะถ้าทั้งรูปวงกลม และรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส มีเส้นรอบรูปยาวเท่ากันนะฮะ เนี่ยประโยคนี้ต้องมองถึงเรื่องสมการนะครับเท่ากันแบบนี้นะครับแปลงข้อความเป็น สัญลักษณ์ให้ได้ เมื่อเท่ากันแล้วปุ๊บก็จะได้ตรงนี้ถูกต้องแล้วก็ไปดูว่ามันตรงกับข้อไหนนะครับยาวเท่ากันนะ ครับก็2 pi r เท่ากับ 4n ก็ตรงตัวเลย นะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องของคณิตศาสตร์เนี่ยนะครับ ถ้าในระดับสูงขึ้นไปนะครับก็เขาไม่นิยมนะตัวที่มันตัดทอนได้ก็ควรจะตัดนะครับ2 pi r นะครับเท่ากับตรงนี้4นะครับก็คือ2คูณกับ2แล้วก็คูณกับ n ถูกไหมครับ แล้วตัดมันออกไป ตัวหนึ่ ย้ายข้างไปตัดนะครับ ก็จะเขียนให้มันดูง่ายๆคือ pi r เท่ากับ 2n อย่างนี้ อันนี้ถ้าในระดับสูงลงไป จะตรงนี้ นะครับ จะตอบบรรทัดนี้ครับเพราะว่าอันไหนมันตัดทอนได้ก็ควรตัด โอเคนะครับ นี้ธรรมดาครับแต่เรื่องธรรมดาเนี่ยบางทีก็ง่ายยากสำหรับบางคนนะ